เอาทุกท่านนะครับ วันนี้เราเดินทางมาหาเจ้าแม่ตะเคียนยักษ์นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนยักษ์โอ้โหจอมปลวก โอ้จอมปลวก ท่านผู้ชม มีคนแสดงว่ามีคนได้โชคตลอดนะครับ มีคนได้โชคตลอด เดี๋ยวไปไหว้ท่านด้านหน้านะครับ สังเกตดูนะเป็นต้นตะเคียนนะครับขนาดใหญ่นะครับ มามืดๆอย่างนี้แหละท่านชอบให้นะครับ เอ้า โอ้โห ผมไม่ต้องขอยากเลยนะครับนี่ 72โอ้ขากล้องก็หัก เอานี่เลยนะครับนี่3ตัวเลยนะครับขึ้นที่จานนี่721ไม่รู้ใครมาขอไว้ก็เอาตัวนี้แหละ ต้องมีคนถูกแน่นอนนะครับดูร่องรอยก็รู้นะครับ เดี๋ยวไปบอกเจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะครับ มีคนถูกแน่นะครับ เดี๋ยว ไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ ขอพึ่งพาบุญบารมีนะครับเจ้าที่เจ้าทางเขาบอกว่า จุดธูป9ดอกนะครับ9ดอก3 6 9เดี๋ยวเรา แต่ว่าตัวเลขเมื่อกี้สวยนะครับ72123ผมเสี่ยงทายด้วยนะครับผมจะขอเสี่ยงทายด้วยนะครับไหนๆเดินทางมาก็เสี่ยงทายด้วยนะครับเดี๋ยวทุกท่านเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ ถ้าถูกก็ทำบุญนะครับทำบุญให้ท่านนะครับทำที่ไหนก็ได้นะครับส่งส่วนบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับสำหรับตัวเลขที่ผมหาไปนี้นะครับ ขอ3ตัวปังๆนะครับ3ตัวปังๆเลย ถ้ามาช่วงแบบนี้นะครับ เงียบๆช่วงเย็นนะครับมันจะขลังนะครับ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับเอาไปลุ้นด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปส่องที่ต้นตะเคียนด้วย ส่องที่จอมปลวกด้วยนะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางขอรักษาลูกหลานนะครับลูกหลานเดินทางมาหากพูดจาอะไรไม่สมควรนะครับลูกหลานก็ขออภัยขอโทษ ขอพึ่งพาบุญบารมี คนก็มาจุดธูปเสี่ยงทายกันเยอะนะครับ เราก็เสี่ยงบ้างนะครับ เราก็เสี่ยงทายบ้าง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าเป็นตัวไหน ลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมี ต่างคนต่างจุดนะครับเราก็จุดของเราไป สำหรับตัวเลขเดี๋ยวเราจะให้ลุ้น นะครับเดี๋ยวช่วยค่าน้ำค่าไฟนะครับช่วยค่าน้ำค่าไฟ ก็ นี่นะครับ โอ้แต่ว่าตู้บริจาคนี่ยกไปได้เลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใครยกไปไหนแล้วก็ ช่วยไปนะครับ สาธุพึ่งพาบุญบารมีเจ้าที่เจ้าทาง เดี๋ยวเราไปลุ้นนะลุ้นธูปเสี่ยงทายนะครับธูปเสี่ยงทาย บางคนบอกว่าเดี๋ยวทำบุญ20 บาทอยากได้รางวัลที่1นะครับถ้าเรา ทำเยอะนะครับทำเยอะเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนตัวเองก็อย่าทำนะครับผมบอกหลายครั้งแล้ว มีน้อยทำน้อยนะครับ ตัวเลขตัวแรกนะครับ ยังไม่มาเป็นธูปไอ้ไข่นะครับเอาธูปไอ้ไข่มาจุด นะครับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับก็ ด้านในนี้นะครับ เป็น3นะครับ เป็น3ตัวนี้นะครับหลายคนยังตามอยู่นะครับยังตามอยู่นะครับ79 79นะครับสวย ตัวแรกมาแล้วนะครับ9หรือเปล่า9จะมาแรงหรือเปล่านะครับตัวแรกนะครับมาแล้ว เหมือนจะ9นะครับ เฮ้ยลูกหลานขอเถอะเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยซื้อตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นเถอะ ให้ร่ำร่ำรวยรวยแฟนช่องรวยๆทุกท่านเถอะลูกหลานบนบานภาวนา ลูกหลานจะได้ทำบุญ หา 9นะครับตัวแรกนะครับ9ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเลขอะไรนะครับหัวมาคล้ายๆกันเลยครับ99หรือเปล่า99หรือเปล่า โอ้ อย่าบอกนะว่าเบิ้ล98หรือเปล่าครับ ลุ้นไปพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม ดูแค่ขวดน้ำแดงนะครับ ขวดน้ำแดงนี่เยอะมากนะครับนี่ ดูก็รู้คนถูกเยอะ เอาละ99นะครับ99 9966นะครับ9966จะมี2ตัวหรือ3ตัวนะครับน่าจะเป็นทูบ2ตัวนะครับเสียงไทย2ตัว ดูแล้วน่าจะมี2ตัว ตัวที่3มีหรือเปล่า99นะครับท่านผู้ชมนะครับ99นะครับ99หันข้างใส่เลยทีนี้99 99นะครับ99เลขล่างนั้นเป็นเหมือนหัวเลข9เหมือนกันนะครับหรือจะเป็น90หรือจะเป็น60หรือจะเป็น99นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เป็นได้แค่แนวทางนะครับดูกันชัดๆนะครับ ดูกันชัดๆจะๆไปเลยนะครับ99นะครับ สำหรับเลขจุดนี้นะครับมีร่องรอยคนมาทำไว้นะครับน่าจะเป็นอาจารย์ ทางไหนผมไม่ทราบนะครับ อันนี้ท่านให้721นะครับ721 721นะครับ3ตัวนะครับ เอา ใครชอบ99ใครชอบ721ก็เอานะครับนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ขอให้เจ้าที่เจ้าทางนะครับปกปักรักษานะครับดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ได้โชคร่ำรวยนะครับเงินทองนะครับรางวัลที่1นะครับถูกหวยรวยเบอร์ นะครับ รางวัลที่1กันทุกท่านนะครับ สาธุนะครับ99นะครับ99นะครับหรือใครชอบเลขที่จานนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับ โอเคนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ หากท่านใดชอบนะครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับ 99 นะครับ 99 หรือจะเป็นที่หน้าศาลนะครับ เป็นที่หน้าศาลนี้ 79 ธูปเสี่ยงทาย 99 นะครับ หรือใครชอบ 79 นะครับ 79 เราก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ การเดินทางของเรานะครับ ยังคงมีต่อเนื่องนะครับ เจ้าที่เจ้าทางให้แล้วนะครับ 99 นะครับ 99 หรือ 79 นะครับ หรือจะเป็นที่จานนะครับ ลองนำไปลุ้นดูนะครับ ท่านใดชอบนะครับ เป็นแนวทางนะครับ ในการตัดสินใจงวดนี้นะครับ ท่านใดชอบก็เอาไปนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ผมให้ดูหลายๆช่องนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ สาธุเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษา ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชม